เอิงเอิงเอย
เฮลเอาเฮลเฮล ต่อสู้แล้วกันมานานนัก
เออ
ต่อสู้แล้วกันมานานนัก
ขออีกรอบ ไหคอมลวน เออ
ต่อสู้แล้วกันมานานนัก
เลยมาหยุดพักที่นาตะเพชร
เฮลเอาเฮลเฮล
ยายเพชรแล้วเขาอยู่ข้างวัด
เออ
ยายเพชรแล้วเขาอยู่ข้างวัด
ส่วนนาตะพัดแกอยู่ข้างเวท
เฮลเอาเฮลเฮล
ต้องห่วงเพื่อน
ยายเพชรแกผัดเขาผัด
เหรอ
ยายเพชรแกผัดเขาผัด
ส่วนตะพัดแกบ่นว่าเผ็ด
เฮลเอาเฮลเฮล
แพ้ได้
ตาเพชรเลยโกรธยายพัด
เฮ้ย
ตาเพชรเลยโกรธยายเพชร
จะโกรธใครแน่
ตาพัดเลยโกรธยายเพชร
เออ
ตาพัดเลยโกรธยายเพชร
เลยพายายเพชรไป
พูดอะไรอ่ะ
จะแก้แค้นในมึงไง
คนเยอะไอ้เบล
แล้วเขามานั่งดูกูทำไมอ่ะ มึงก็ร้องแก้ดิ
เฮ้ย
ร้องดีๆหน่อยร้องอะไรมึงเนี่ยร้องดีๆมึงเนี่ย
ขออีกรอบ ให้คอมลวนพวกมึงถามเรื่องทั้งคืนเลย
ร้องก่อนเล่นให้ดีนะ
ก่อนเล่นรู้นะไม่ให้เสียชื่อลูกศิษย์หลวงพี่สอนรามหรอก
เออเดี๋ยวดู ตาพัดเลยโกรธยายเพชร
เออ
ตาพัดเลยโกรธยายเพชร
เลยพายายเพชรข้างวัด พายายเพชรไปเผ็ดข้างวัด
อ๋อ
ไอ้บ้า
ข้าชั่ว ข้าไม่
ร้องแล้ว